สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ Merry Christmas นะคะ วันนี้มาคุยกับ Wanida นะคะ Wanida ก็จะมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวทำไลฟ์สดเสร็จ Wanida ก็จะไปทำอาหารนะคะ เพื่อนๆนะคะ ขอให้มีความสุขกันนะคะทุกคนนะคะ ใครเข้ามาก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ตอนนี้ก็ที่ Wanida ก็หิมะตกนะคะเพื่อนๆนะคะ หิมะตกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ คริสต์มาส Merry Christmas นะคะ ขอให้มีความสุขกันนะคะ ใครเข้ามาก็เข้ามาทักทายด้วยนะคะ เข้ามาทักทาย Wanida เนาะ Wanida ไม่เห็นนะคะ สวัสดีจ้า สุดหล่อสบายดีไหม สบายดีไหมจ้า เป็นยังไงบ้างนะคะ คุยกับพี่ได้นะคะ หน่อยนะคะ เข้ากล้องกับพี่ไหมอ่ะ ตอนนี้อยู่ไหน อยู่กรุงเทพหรืออยู่เมืองลาว เป็นยังไงไปถึงไหนแล้ว สบายดีครับพี่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้อยู่ไหนอะอยู่ลาวหรือไปถ่ายทำ อยู่ลาวหรืออยู่เมืองไทย บ้านเราร้อนไหมอะทางพี่ฝน ทางพี่ลาวครับ อ๋อ ได้แฟนที่ลาวเหรอ <laughs> ได้แฟนอยู่ที่ลาวเหรอ ได้แฟนอยู่ที่ลาววะ พี่มันจะมาไลฟ์ประมาณสัก30 นาที เดี๋ยวก็จะทำกับข้าวอบหมู อินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวก็ติดติดขัดขัดเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ อยู่ชายแดนเวียดนามหนาวมากนะคะ เอาไปทำอะไรอะ ไปทำอะไรอยู่ที่นั่นน่ะ เป็นทหารใช่ปะ เน็ตพี่มันไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าหิมะมันตกนะ ไปทำอะไรอยู่ที่นั่นน่ะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะอยู่นะ ไม่มา ไม่แล้วครับ อ๋อ ไม่แล้วครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทางพี่ติ๋ม ทางที่พี่อยู่ก็หิมะตกเนาะ หิมะตกเยอะเลยนะคะ วันนี้นะคะ เนี่ย อินเทอร์เน็ตมันเชื่อมต่อช้านะ ไม่เป็นไรเนาะ ใครเข้ามาก็มาทักทายกันนะคะ เข้ามาทักทายกันเนาะ เข้ามาเป็นเพื่อนกัน ทุกวันนี้ทำอยู่ ใช่ใช่พี่ว่าพี่ทำบ้านหลังคาแดงอะ ทำเงินได้เยอะนะ พี่ก็ได้ไปแล้วนะ พี่ก็ได้ไปแล้วเนี่ย ก็เหลืออีกประมาณเหรียญกว่าๆพี่ก็ได้แล้ว หลังคาแดงนะ เฮ้ย แล้วที่นี่ล่ะ ที่ YouTube อ่ะ ของน้องก็ปังไม่ใช่เหรอ ปังมากเลยนะ พี่ว่า อินเทอร์เน็ตไม่ดีใช่ไหม ถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ดีบอกนะคะ เชื่อมต่อช้าน่ะ มันไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ ใครเข้ามาก็มาทักทายกันนะคะ เข้ามาทักทาย เข้ามาพูดคุยเป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ ขอให้สู้ๆนะคะ สู้ๆทุกคนเนาะ ไม่มาแล้วครับ ใช่ไหม 44 นาทีใช่ปะ เน็ตดีกันหรือเปล่าเนาะ เน็ตเนาะ เน็ต เชื่อมต่อช้าอีกแล้ว ว่าจะขึ้นมาไลฟ์สักประมาณ 30 นาที อินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยดีเนาะ เข้ามาคุยกันได้นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ นานๆจะขึ้นไลฟ์ทีนะคะ ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ประจำเนาะ ใครเนาะอยู่นะคะ ทักทายกันได้นะคะ ทักทายได้นะ นี่แหละเขาบอกเนาะ อินเทอร์เน็ตไม่ดีก็อยากจะไลฟ์ เพราะอากาศมันไม่ดีด้วยนะคะ อินเทอร์เน็ตมันเลยติดติดขัดขัด ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมาก ก็อยู่เมืองไทยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ เห็นแม่บอกว่าเมืองไทยก็อากาศหนาวแล้วนะคะ ที่เมืองนอกก็หิมะตกเนาะ ตอนนี้นะคะ หิมะตกมากเลย เขาไม่ให้เปิดเพลงนะคะ โยกย้ายส่ายสะโพกเองอะ กี่นาทีแล้วนี่
Nei, ikke gjør så. Sitt ordentlig. Jeg vet ikke. Mulan, kanskje?
Det er ikke Mulan.
Jeg vet ikke.
เขามาคุยกันได้นะคะ เขามาพูดคุยกันได้เนาะ 7 นาที เอา 10 นาทีก็พอละมั้ง วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยดีนะคะ วันนี้ก็อากาศมันก็โอเคอยู่นะ
Det er ikke nynorsk.